ผม Sarot Thodsaporn ครับหรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้จะเป็นวันเสาร์ช่วงเย็นๆนะครับ ก่อนเลิกงานครับมาอัปเดตสินค้าตัวนี้จะเป็นชุดตักของ อีสกิ ที เอ สามสองห้า นะครับเป็น เก่าบ้าน อันนี้เป็นเก่าบ้านครับ ซึ่งมีการต่อปากบุ้งกี่แล้วครับ นี่ครับ อีสกิ ที เอ สามสองห้า นะครับ ตัวนี้นะครับเผื่อท่านใดที่สนใจจะเอาไปดัดแปลงใส่เฮือกสี่ห้า หรือ จำพวกอีสกินะครับดัดแปลงตรงหน้าอกนะครับตัวนี้ผมตั้งอยู่ที่ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจ อุปกรณ์ต่อพ่วงชุดตักนะครับตัวนี้เป็นเก่าบ้านแล้วนะครับไม่ใช่เก่าญี่ปุ่นนะครับ ครับ ร้านผมก็จำหน่ายทั้งรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่น คูโบต้าบ้านเราและอะไรถอดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านและผู้ติดตามนะครับทาง YouTube Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า แล้วก็ Facebook Sarot Thodsaporn นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อกับผมนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจดูคลิปนี้นะครับเผื่อต้องการอยากได้หรืออยากต่อราคานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด นะครับเบอร์โทรศัพท์พร้อมเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับหรือท่านใดที่มาไม่ถูกนะครับจับ จี พี เอส มาเลยครับ ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงบริการเองนะครับของผมนะครับ นี่ครับยังมีเยอะนะครับ ทั้งรถไถเต็มคันครึ่งคันรับตีเทิร์นแลกเป็นรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ วันนี้ก็ผมก็นำเสนอชุดตักครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ท่านใดที่ดูคลิปนี้เดี๋ยวมีราคาลดลงไปนะครับ ขอบพระคุณครับ